แกหนีอะไรไม่ได้เหรอ <laughs> อย่าไปยุ่งกับคุณชาญชัยของฉัน <laughs> ฉันจะยิงแกตรงนี้แหละ แกตาย
รักที่ให้เธอ เป็นแค่ภาพลวงตาอย่าติดใจ กับสิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเธอ อีกไม่นานเกมต้องจบ ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ฉันต้องยื้อใจตัวเอง ฉันต้องเดินตามลำพัง จะไม่รักจะไม่แคร์และไม่ห่วงใยยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเอง เพราะฉันรักเธอ ยิ่งเข้าใกล้เธอ ก็ยิ่งหวั่นไหวต้องตัดใจ อย่าไปคิดจะผูกพันเป็นแค่เกม อีกไม่นานมันต้องจบ ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พัง ฉันต้องยื้อใจตัวเอง ฉันต้องเดินตามลำพัง จะไม่รักจะไม่แคร์และไม่ห่วงใยยิ่งทำร้ายเธอ ก็เหมือนทำร้ายตัวเองเพราะฉันรักเธอ ฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พังฉันต้องยื้อใจตัวเองฉันต้องเดินตามลำพังจะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใย ยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเองฉันต้องฝืนใจตัวเองทำชีวิตเธอให้พังฉันต้องยื้อใจตัวเองฉันต้องเดินตามลำพังจะไม่รักจะไม่แคร์ และไม่ห่วงใย ยิ่งทำร้ายเธอก็เหมือนทำร้ายตัวเองเพราะฉันรักเธอ
อย่า อย่าเข้ามา อย่า อย่าเข้ามา ฝันไปวันนี้ ฝันไปว่าจะฆ่าฉัน ตายแล้ว เกือบน่าจะไม่รอด เองเป็นอะไรหรือสร้อยพิน ทำไมอยู่ๆก็มาหาอบหน้าอบตาอย่างนั้นเล่า เออ คุณหม่อมเจ้าคะ ฉันฝันไป ฝันไปจริงๆ ฉันฝันไปจริงๆนี่ โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก ไป เองก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดเลย เจ้าค่ะหม่อม โอ้ย งานก็ยุ่งแล้วนี่ นอนดีกว่า นี่จำปี ป่านนี้ยังไม่ทำงานอีกหรือ อ๋อ อบเชยค่ะ แต่ฉันยังไม่ได้ทำงานอยู่นะคะ ฉันแค่มาแวะยืนที่รับแขกเฉยๆนะจ๊ะ อ๋อ ป้าขอโทษทีนะ ก็ได้จ้ะ เอิ่ม ป้าอบเชย เชิญค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ป้าขอไปทำงานก่อนสายและไม่ทันแล้วนะ เจ้าค่ะ โอ้ย ต้องรีบไปทำงานดีกว่า โอ้ย สายแล้ว โอ้ย โอ้ย เลิกงานเสร็จแล้ว ต้องรีบกลับบ้านดีกว่า โอ้ย อืม เอ๊ะ ใครยืนอะไรตรงหน้าเรือนเนี่ย เออ คุณเจ้าขา มาทำอะไรที่เรือนเหรอจ๊ะ อ๋อ ฉันสบายดีจ้ะ แต่ฉันน่ะ แค่ซื้อของมาฝากให้คุณหม่อมนะจ๊ะ โอ้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เอ่อ เชิญเจ้าค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ คุณป้า แบบนี้เดี๋ยวฉันจะเอาไปให้คุณหม่อมเอง จ้ะ เชิญนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวอบเชยไปส่ง จ้ะ
ไม่รู้ว่าตอนไหนที่เรื่องราวเปลี่ยนไป ฉันกลับหลอกตัวเอง ฉันต้องฝืนใจตัวเองทั้งชีวิต